วันนี้คุณหมอเหรียญทองแน่นหนานะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นภาพบรรยากาศผู้ป่วยบัตรทองที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลเช้าวันนี้นะคะ3
ครับ
กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันแรกหลังจากที่โรงพยาบาลยกเลิกการเป็นแม่ข่ายรับส่งต่อผู้ป่วยจากคลินิกต่างๆค่ะคุณหมอบอกว่ายังคงมีผู้ป่วยบัตรทองจากคลินิกต่างๆมาใช้บริการจำนวนมาก
ครับ
แต่ก็ลดความแออัดลงไปได้บ้างไม่แออัดไม่เบียดเสียดและการที่ผู้ป่วยบัตรทองจำนวนมากยังคงมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันบ่งบอกถึงความพึงพอใจความสะดวกต่อให้ต้องจ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองก็ตามแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณหมอยังมีการโพสต์ข้อดีนะคะที่ตัดสินใจยกเลิกการเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายลดปัญหาความแออัดการรอคอยนานสำหรับผู้ป่วยบัตรทองที่มาใช้บริการแก้ปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยผู้ป่วยที่มาได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะลดปัญหาการขาดทุนชักดาบเบี้ยวหนี้เหนียวหนี้ให้แก่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ครับ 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 เพราะว่าโรงพยาบาลเขาขาดทุนทุกหัวไงที่เข้ามา
ใช่ค่ะ
รีเฟอร์มาไง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยได้มีการโพสต์นะคะอัปเดตแจ้งให้ทราบถึงโครงการจ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องใช้ใบส่งตัวคือจะเริ่มวันจันทร์ที่3
ครับ
กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ
วันนี้ ก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้นะครับ
ใช่
จ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องใช้ใบส่งตัว
ค่ะ
นะเริ่มแล้วฮะที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ค่ะ
ค่าแพทย์150ค่าบริการผู้ป่วยนอก150ค่าบริการอื่นๆสแกน QR Code ได้
อืม
โปรดแชร์ข้อมูลไปถึงผู้ป่วยบัตรทองคลินิกต่างๆนะก็ยังมาได้นะแต่ ต้องใช้สิทธิ์แบบนี้ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรก็ต้นเหตุก็จากระบบที่เป็นปัญหาเดิมอะ
ค่ะ
นะ ส่งตัวมาแต่ว่าค่าหมอค่าอะไร ภาระกลายเป็นของโรงพยาบาล
ใช่
นะยิ่งรักษาคนเยอะก็ยิ่งขาดทุนสะสมเยอะตอนนี้หลายสิบล้านแล้วอะ
ค่ะ
ทาง ระบบยังไม่จ่ายให้เขานะกองทุน
อืม
นะซึ่งน่าสนใจว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดปัญหาแบบนี้จนกระทั่งต้องดิ้นรนหาวิธีอะนะลงทุนทำโรงพยาบาลมีเครื่องไม้เครื่องมือมีหมอจนผู้ป่วยหุ้ยดีอะขอมาที่นี่
อืม
ก็ปรากฏว่า แทนที่จะดูแลให้คนที่ทำดี
ค่ะ
กลับปล่อยให้ภาระหนี้พอกพูนไปเรื่อยพอกพูนไปเรื่อยเขาก็ต้องหาวิธีแก้ไข แล้วล่าสุดคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาก็แจ้งนะอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะฮะ นี่โครงการ RT Anywhere หรือเครือข่ายศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งวิทยาทุกภูมิภาคทั่วราชอาณาจักร นะจะเปิดตัวมีนาถึงเมษานี้
ค่ะ
นะ ไม่หยุดยั้งการพัฒนาเห็นไหมฮะ
ก็ยังมีโครงการใหม่
เพราะฉะนั้น คือ จริงๆระบบมันควรส่งเสริมให้คนเนี่ยพยายาม พัฒนาไปแบบนี้
เห็นด้วย
แต่ไม่ใช่พอคนพัฒนาไปเยอะ แล้วทำให้เกิดภาระกับเขา เหนียวหนี้หรือทิ้งภาระหนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ระบบแบบนี้ไม่โอเค นะอันนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่บริหารแบบ หมอเหรียญทองอะ
ค่ะ
นะ
เป็นคนจริง
ใจถึงพึ่งได้
ค่ะ
นะแล้วก็จงรักภักดีเป็นที่สุด
อันนี้คือจุดเด่นท่านเลยนะคะ
นะ พรรคกล้าธรรมหลังจากที่มีสสพรุบนะ
24 คน
จะมีอีกนะในอนาคตนะแล้วเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมานี่ก็สำแดงเดชนะ นี่บรรยากาศการประชุมวันนี้ฮะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ สรุปก็คือคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นั่นแหละฮะ
หัวหน้าพรรค
นะแล้วก็คุณไผ่ลิกมาเป็นเลขาธิการพรรคคุณบุญยิ่งนิติกาญจนาเป็นเหรัญญิกพรรค
โอ้
แน่
แม่บุญยิ่ง
แล้วก็รองหัวหน้าพรรคมี6คนคุณชัยทิพย์ นะ คุณบุญสิงห์คุณนเรศ
ค่ะ
นะคุณสัมพันธ์มยูโซคุณรัชนีพลซื่อ คุณกริดิทัศน์นะ เป็นรองหัวหน้าพรรค
ไม่มีผู้กองเหรอ
ผู้กองขึ้นแท่นไง
อ๋อ
นะผู้กองเนี่ยต้องเป็นระดับซุปเปอร์ที่ปรึกษาหรือเปล่า เห็นไหม
<laughs>
นะผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
นะประธานที่ปรึกษาพรรค
อ๋อ
เห็นไหมประธานที่ปรึกษาพรรค super power <laughs> นี่บรรยากาศที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปนะวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าร่วมขึ้นเวทีเปิดตัวกรรมการบริหารพรรค
<laughs> ร้อยเอกธรรมนัส ค่ะ
เราจะกลายเป็นครอบครัวที่
นะ เดี๋ยวลองฟังบรรยากาศนะฮึกเหิมขนาดไหนฮะ
ค่ะ
ว่า ครอบครัวใหม่ป้ายแดงวันนี้ที่เรามีท่านหัวหน้าพรรคนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมมีความมั่นใจภายใต้การนำของอาจารย์แม่ นะครับครอบครัวเราจะกลายเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับอยากจะฝากทุกท่านว่า เรานะครับกล้าคิด นะครับกล้านำเสนอ นะครับและกล้าเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ เราคิดที่สำคัญคือเรา กล้าทำครับ
ครอบครัวใหม่ป้ายแดง
นี่ไง
ครอบครัวใหม่ป้ายแดง
แล้วนอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังประกาศนะ
นะครับเป็น
ทำบ้านให้เป็นบ้านที่มีความอบอุ่น แล้วก็เป็นบ้านแห่งความหวังของคนไทยด้วย
บ้านที่มีความ
แล้วสำคัญคือเสาหลักของบ้านเมือง
บ้านที่เป็นความของคนไทย
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
นะครับ
เพราะว่ายืนยันตั้งแต่ต้นฮะ
เพื่อ
ว่าพรรคกล้าธรรมจะยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
บ้านเมือง ไว้ เสา
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และพระมหากษัตริย์ที่ทำการเราจะทำบ้านเราให้กลายเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นนะครับเป็นบ้านที่เป็นความหวังของคนไทยเป็นบ้านหลังใหม่นะครับที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองรักษาไว้ซึ่งเสาหลักของบ้านของเมืองคือเสาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ทำการพรรคเราย้ายมาจากจังหวัดพะเยามาอยู่ที่ทำการที่อาคาร
นี่ไง
ปานศรี
บ้านของเราคือพรรคกล้าทำแล้วจะทำบุญใหญ่เร็วๆนี้
เป็นอดีตสถานที่สร้าง สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะแต่ว่ามะรืน
ประชารัฐ100
เรียนเชิญมาท็อปนิวก่อน
ท็อปนิวทำบุญนะท่านผู้กอง
นะครับกลาย
<laughs> เรียนเชิญมา
นะ
เป็นบ้านของเรา
ก่อน
แล้วก็ถูกนักข่าวสัมภาษณ์ทีนี้
ค่ะ
ซึ่ง
วันนี้พรรคมีสสเป็นทางการ 24 คน
คู่ท่านหัวหน้า
แล้วลั่นวาจาเลยว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
พูดบนเวทีแล้วว่าพรรคเรานะครับคืออยากจะกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเมื่อสักครู่ท่านหัวหน้า
นะ
พรรคก็ได้พูดบนเวทีแล้วว่าพรรคเรานะครับ ก็มีความพร้อมนะครับที่จะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยนะครับที่จะขันอาสามาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับกล้าทำในเวลานี้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ 24 ท่านอย่างเป็นทางการนะครับแล้วเราก็จะมีสมาชิก นะครับสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคืออยากจะกลับเรียนพี่น้อง
มีสส24อย่างเป็นทางการและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทีนี้จะมีรัฐมนตรีอีกไหม
พรรคก็ได้ พรรคเรา
จะมีรัฐมนตรีหน้าใหม่ชื่อธรรมนัสไหม
มี
นักข่าวถามเลยนะ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสว่ายังไงฮะ
ก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าในเรื่องของการปรับครม.เราในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราพูดไม่ได้ เป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีนะครับ นั้นเราก็รอฟังทิศทางนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย พรรคเราเป็นหนึ่งเดียวกันจะทำอะไรก็ตามก็จะเป็นมติชัดเจนว่าเราจะส่งท่านใดนะครับไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ภายใต้โควต้าที่เรารับนะครับ
ก็
ก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าในเรื่องของการปรับครม.เราในฐานะเป็นพรรค
ตำแหน่งรัฐมนตรีภายใต้โควต้าของพรรคกล้าทำ นะ จำอะไรต้องเป็นมติชัดเจนเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ทั้งหมดเป็นอำนาจของท่านนายกในการจะปรับ
อำนาจ นั้นเราก็รอฟังทิศทางนะครับแต่
เฮ้ย ดูท่าทางนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เหมือนจะมีเหรอ
เป็นหนึ่งเดียวกัน
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย นะส่วนหัวหน้าพรรคคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะที่ยืนอยู่ข้างเมื่อสักครู่นี้ก็ประกาศนะเดิมเนี่ยพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะกล้าทำมีความหมายสองนัยยะ
<laughs> อืม
กล้าคิดและกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
และพรรคเราจะเป็นต้นกล้าแห่งความดีแล้วหวังว่าการเริ่มต้นลงหลักปักฐานวันนี้จะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น นะแล้วก็เตรียมความพร้อมการเลือกตั้งปี 70 นะเรามั่นใจว่าเราจะพร้อมแล้วก็ขยายเมล็ดพันธุ์ของพรรคกล้าทำ ทำความดีทั่วแผ่นดินนะนี่หัวหน้าพรรคฮะคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์
ประกาศเลย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ